สวัสดีครับสุผู้สุคนนะครับ วันนี้มาพบ กับการรายงานข่าว นะครับ ในช่วงเย็นวันนี้นะครับข่าวเด่นข่าวดังนะครับผม คณะรัฐมนตรี แจกเงินอีก 3,500 บาท สร้อยโควิด แล้วก็สิเปิดโครงการคนละครึ่งอีก ล้านสิทธิ์ ภายในวันที่ 20 มกราคมนี้นะครับ คณะรัฐมนตรีหรือเอื้นว่า ครม.นะครับ จัดมาตรการ เยียวยาสุดใหญ่นะครับ ซอยประชาชนนะครับ จากโครงการ โควิดรอบใหม่นะครับ เตรียมแจกเงินให้กับ กลุ่มแรงงาน เกษตรกรชาวไร่ชาวนา อาชีพอิสระต่างๆอีกคนละ 3,500 บาท เป็นเวลา 2 เดือน แล้วก็เตรียมเปิดโครงการคนละครึ่งอีก 1 ล้านสิทธิ์ภายใน 20 มกราคมนี้ และ อีกอย่าง ก็คือ จะ พร้อมเคาะลดค่าไฟค่าน้ำ อีก 2 เดือน คุณลุงประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ประชุมครม.แล้ว มีมติอนุมัติ มาตรการดังกล่าวแล้ว เพื่อบรรเทาการแพร่ระบาดของ โรคไวรัส โควิด -19 นี้รอบใหม่ ได้มอบให้กระทรวงการคลัง เร่งพิจารณา ซอย ชดเชยเยียวยา ทุกกลุ่ม ทั้งคนที่บ่อยู่ใน ประกันสังคม เกษตรกร อาชีพอิสระ โดยให้พิจารณาวงเงินที่เหมาะสม ที่เคาะอนุมัติผ่านก็คือ 3,500 บาท 2 เดือน ก็เป็น 7,000 บาท ส่วนระยะเวลา ที่น่าจะได้ โครงการคนละครึ่งนั้นก็น่าจะเปิดให้ลงใหม่ 1 ล้านสิทธิ์ ในช่วงปลายเดือน มกราคมนี้ ส่วนโครงการ ช่วยเหลือ 3,500 ต่อคนต่อ เดือน 2 เดือนนั้น น่าจะ ลงให้ลงทะเบียน ภายในวันที่ 20 มกราคมนี้ หรือภายในสิ้นเดือนมกราคมนี้ หรือต้นเดือนเป็นอย่างช้า ก็ แล้วก็ เรื่อง การลดค่าน้ำค่าไฟ ก็ จะปรับลดค่าน้ำประปาอีก 10% แล้วก็ค่าไฟสร้อยอีก 2 เดือนก็คือเดือน กุมภากับเดือนมีนานี้ โดยคนที่ใช้ไฟบวกเกิน 150 หน่วยนั่น จะได้ใช้ไฟฟรี แล้วก็ค่าอินเทอร์เน็ต ถ้าไผโหลดแอปชนะ เราชนะมา สามารถ ไม่คิด ค่าเน็ตหรือค่า Data 3 เดือน รวมทั้ง ในส่วนของค่าอินเทอร์เน็ต ก็สามารถเพิ่มความเร็วของอินเทอร์เน็ตบ้านแล้วก็ มือถือได้ ให้ใช้ได้ดียิ่งขึ้น โดยไม่คิดค่า Data 3 เดือนในการใช้แอปหมอชนะว่าซั่น อันนี้คือเป็นโครงการ ดีๆ เตรียมตัวกันไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องเฮา สบายดี